สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนลิเวอร์พูลเราเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์2-0ถือว่าเป็นเกมเยือนเกมแรกที่เราเอาชนะในปี 2568 นี้นะคะ เกมนี้สนุกเร้าใจและสุดยอดในการยิงของนูเญซนะคะ ลงมาถูกจังหวะพอดีเลย ช่วยให้เราได้ 3 แต้ม เป็นคะแนนที่คุ้มค่า แล้วก็เรายังเป็นจ่าฝูงนะคะ เกมนี้ถือว่า แบ็กโฟร์ของเรามีการเปลี่ยนแปลงโดยการแบ็กซ้ายส่งชิมิก้าลงไปเล่นก่อนแทนโรบินสันนะคะ ตรงกลางเราใช้คาเฟนแบดเล่นคู่กับอลิสันแม็กลิสเตอร์ ส่วนแดนหน้า 3 คนก็มีตรงกลางก็คือโซโบไลซ้ายก็คือกัปโป ขวาโม salah นะคะกองหน้าตัวป้ายังใช้หลุยส์ดีอาร์ตในช่วงเวลาเริ่มต้นเกม ของเรายัง เล่นไม่ค่อยดีนักโดนเขากดดันทางฝั่งซ้ายโดยเฉพาะชิมิการ์ดจะโดนกองหน้าที่มีความเร็วของเบรนท์ฟอร์ดเข้าไปกดดันทำให้ชิมิการ์ดยังสกัดบอลได้ไม่ค่อยดีนัก ประกบตัวก็ยังไม่ค่อยดีทำให้เขามีจังหวะขึ้นไปเติมเกมด้านบนได้ มีจังหวะยิงแต่ก็ไม่ผ่านการเซฟของอลิสันเบเกอร์ได้ ถือว่าวันนี้อลิสันเบเกอร์สุดยอดค่ะ มีจังหวะการเซฟที่สวยๆหลายๆจังหวะทำให้กองหน้าเบรนท์ฟอร์ดยังไม่สามารถยิงประตูได้ แต่ยังไงก็ตามชิมิก้ายังโดนใบเหลืองทำให้การเข้าไปกบ ตัวผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดลำบากนัก แต่การเติมเกมรุกก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าต้องระวังการเติมการวิ่งขึ้นหน้าของกองหน้าตัวเป้าของเบรนท์ฟอร์ดนะคะที่อยู่ฝั่งขวาของเขานะก็คือฝั่งซ้ายของชิมิกะนี่เอง ทำให้ตรงกลางของเราก็ยังต่อบอลกันสวย มีการต่อบอลขึ้นหน้าประสานงานกับหลุยส์ดีอาร์ตกัปโปนะคะ ฝั่งซ้ายมีการเลี้ยง กดดันกองหลังเบรนท์ฟอร์ดได้หลายจังหวะ แล้วก็มีจังหวะยิงแต่ก็ยังไม่ผ่าน การประกบตัวของกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดได้ แล้วก็ไม่ผ่านการเซฟของผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ด ถือว่าเรามีจังหวะยิงตั้งหลายครั้งนะคะ ยิงตั้ง 37 ครั้งนะคะของเกมนี้ แต่เข้าเป้าแค่ประมาณ 6 ครั้งเอง แล้วก็มีการเตะมุมตั้งแต่ครึ่งแรกก็เตะมุมหลายครั้งเลยค่ะ แต่ก็ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ได้เลยกองหน้าเราหรือว่ากองหลังที่ตัวสูงๆก็ยังไม่สามารถหม่งคือไม่ทำประตูได้ การเตะมุมก็ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ น่าจะสร้างสรรค์ให้มันเกิดผลประโยชน์มากกว่านี้ สร้างความกดดันให้เรา ทำเกมขึ้นหน้าหรือว่ามีประโยชน์ในการที่ขึ้นไปหม่งทำประตูได้นะคะ แต่ก็ถือว่าครึ่งแรกเราก็ยังประคับประคองแล้วก็กดดันเบรนท์ฟอร์ดได้ดี แต่ก็ยังยิงไม่ได้นะคะ ยิงเยอะแต่ก็ยิงไม่ผ่านผู้รักษาประตูแล้วก็ไม่ผ่านกองหลังที่เขาประกบตัวได้อย่างดีนะคะ ก็ครึ่งแรกเราก็ยังเสมอกันอยู่0-0นะคะ พอมาในครึ่งหลัง arneslot เป็นการแก้เกมที่ดีขึ้นนะคะเกมรุกระดุดันเล่นบอลเร็วขึ้นการเล่นเกมรุกโดยเฉพาะแดนกลางของเราเติมเกมรุกการยิงระยะไกลของคาฟินแบกนะคะระยะ18หลา ยิงดีค่ะแต่ก็ออกไปนิดนึงค่ะการที่แนวรับของเบรนท์ฟอร์ดตั้งรับลึกทำให้เราสามารถยิงไกลได้หลายๆครั้งเลยนะคะกดดันเบรนท์ฟอร์ดได้แล้วก็บางจังหวะที่สเวลายิงได้ค่ะยิงในระยะไกลค่ะลูกนี้สวยค่ะแต่ก็สูงเกินไปยิงโดนคานทำให้เรายังไม่สามารถนำเบรนท์ฟอร์ดได้แต่เกมรุกของเรายังไม่ลดละนะคะกดดันเบรนท์ฟอร์ดได้ตลอดค่ะกดดันกองหลังเขาเพื่อไม่ให้เขาบิวอัพ ทำบอลขึ้นหน้ากับกองหน้าเขาได้นะคะแต่บางจังหวะเขาสามารถแก้ press ได้ส่งบอลถึงกองหน้าเขาใช้ความเร็ว sprint ถึงหน้าประตูของเราแต่อย่างไรก็ตามเรามีกองหลังอย่างโคนาเต้คอยประกบคอยสกัดได้ดีค่ะทำให้กองหน้าเขาไม่สามารถยิงประตูได้ แล้วก็บางจังหวะที่เขาได้ set piece บอล cross ไปถึงหน้าประตูของเราแต่อาริสันเบเกอร์ก็ยังสามารถสกัดบอลสำคัญสำคัญได้นะคะเขาก็ไม่สามารถยิงประตูเราได้ จังหวะสวนกลับของเราก็มีนะคะหนัวเทนอโนสามารถส่งบอลยาวๆให้กับโม salah หลุดเดี่ยวขึ้นไปยิงประตูค่ะแต่ในจังหวะสุดท้ายแล้วโม salah ก็ไม่สามารถยิงผ่านผู้รักษาประตูของเขาได้เลยเขาเซฟได้นะคะวันนี้โม salah ยิงไม่ได้จากนั้นเรามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นถอดชิมิก้าออกไปส่งโรเมสันเล่นแทนฝั่งซ้ายนะคะส่วนกองหน้าตัวเป้าถอดลุยดีอาร์ส่งนูเยสลงไปเล่นนะคะจังหวะหนึ่งที่ถือว่า cross บอลได้สวยงามมากเลยค่ะโรเมสัน cross ไปถึงหน้าประตูให้กับนูเยสมงค่ะแต่ลูกนี้มงสูงไปนิดนึงค่ะไม่เข้าประตูค่ะนูเยสมงสูงเกินไปเกมของเรายังดีขึ้นนะคะแต่เราก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแดนกลางโดยการถอดอลิสันแมคคาลิสเตอร์ส่งเคอร์ติสโจนไว้เล่นแทนนะคะ ส่วนแดนหน้าสวิตไลน์ก็ออกไปพักแล้วก็ส่งเอเลียตไปเล่นแทนนะคะทำให้กองหน้าของเรามีความเร็วขึ้นโดยเอเลียตนะคะขึ้นไปกดดันกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดได้ หลังจากนั้นมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอยู่แล้วค่ะถอด กัปโปที่อยู่ฝั่งซ้ายออกไปนะคะส่งเกียร์ซ่าไปเล่นแทนนะคะเกียร์ซ่าไปเล่นเกมวันนี้ถือว่าเล่นดีค่ะมีจังหวะที่สวนกลับจากการที่เบรนท์ฟอร์ดขึ้นไปเติมทำเกมรุกแดนหลังของเรานะคะแล้วเราก็สามารถสกัดได้ จังหวะนั้นบอล ถึง เอเลียตนะคะเอเลียตก็ส่งบอลต่อให้กับเทนตามเติมเกมรุกขึ้นหน้าส่งบอลให้กับเทนที่อยู่ด้านขวานะคะจังหวะสวนกลับของเราเทนโนก็ปาดบอลขึ้นหน้า ปาดไปถึงหน้าประตูให้กับนูเยสนะจังหวะนั้นนูเยสมาผ่านมาพอดีเลยค่ะวิ่งมาพอดีเลยค่ะเตะบอลด้วยเท้าขวาบอลพุ่งตรงตะข่ายอย่างสวยงามเลยค่ะถือว่าเรายิงนำเบรนท์ฟอร์ดได้แล้วนะคะโดยการยิงของ นูเยสค่ะในนาที 90+1 นะคะ ถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะปลดล็อกได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเกมรุกเรายังไม่ลดละนะคะ ถือว่าเกมสวนกลับของเราได้ผลอีกแล้วค่ะ เกมที่จังหวะที่เบรนท์ฟอร์ดเตรียมเกมรุกไปถึงหน้าประตูของเรา เราก็สามารถสกัดได้ คราวนี้ส่งบอลถึงตรงกลางสนามนะคะกับเคียซ่านะคะ เคียซ่าก็ไม่รอช้าค่ะส่งบอลต่อให้กับเอเลียตที่มีความเร็วเลี้ยงบอลถึงแดนบนเลยนะคะ ส่งบอลต่อให้กับนูเยสที่อยู่ฝั่งซ้าย นูเยสใช้จังหวะหลบกองหลัง เบรนท์ฟอร์ดหนึ่งจังหวะบอลด้วยขาขวาค่ะบอลนี่เสียบตรงตะข่าย เข้าไปอย่างสวยงามเลยค่ะ ผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดปัดไม่ได้อีกแล้วค่ะ ถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะ นูเยสเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เป็น super sub เลยค่ะ ที่ลงมาในครึ่งหลัง แล้วก็ยิง 2 ประตู ให้กับลิเวอร์พูลเราเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์2-0นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ ถือว่าเกมนี้เล่นดีค่ะนูเยสแล้วก็ขอให้ทีมของเรา เล่นดีอย่างนี้ต่อๆไปนะคะ ถึงแม้จะเป็นทีมเยือน แต่เราก็สามารถเอาชนะเขาได้ ขอให้เราโชคดีในเกมทุกต่อๆไปทุกๆนัดด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สู้ๆนะคะลิเวอร์พูลขอบคุณนะคะ